เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าลูกน้องทำผิดพลาดร้ายแรงขึ้นมาเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้าจะต้องร่วมรับผิดชอบด้วยหรือเปล่า วันนี้เรามีคดีจริงที่เกิดขึ้นในศาลมาเล่าให้ฟังกันครับ ซึ่งมีบทเรียนสำคัญมากๆสำหรับทุกคนที่อยู่ในตำแหน่งผู้นำเลย คำถามนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย พนักงานเป็นคนยักยอกเงิน แต่หัวหน้าที่อาจจะไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย จะถูกไล่ออกได้จริง ๆ หรอ ฟังดูอาจจะแบบ เอ๊ะ ไม่ยุติธรรมหรือเปล่า แต่เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริง ๆ ครับ ตามปกติแล้วเราก็อาจจะคิดว่าใครทำผิด คนนั้นก็ต้องรับผิดไปใช่ไหมครับ แต่ในโลกของการทำงานจริง ๆ โดยเฉพาะในระบบราชการเนี่ยโห มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ คดีที่เราจะมาดูกันวันนี้จะทำให้เห็นเลยว่า ความรับผิดชอบของคนเป็นหัวหน้าเนี่ยมันไปไกลกว่าที่หลายคนคิดมากเลย เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่สำนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งครับ ที่นี่แหละครับ มีตัวละครหลักอยู่สองคน คือหัวหน้าฝ่ายการเงินและบัญชี แล้วก็ลูกน้องของเขาอีกคนหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันได้เปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปเลยครับ คือถ้าดูตามโครงสร้างนี้นะครับ หัวหน้าเนี่ยมีหน้าที่ดูแลภาพรวมทั้งหมดเลย แต่ว่าคนที่ลงมือปฏิบัติงานจริง ๆ ก็คือลูกน้องที่ชื่อนางสาวจอ เธอเป็นคนเก็บเงินค่าบริการต่างๆ ด้วยตัวเอง แล้วตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด เมื่อมีการตรวจพบว่าเธอแอบยักยอกเงินที่เก็บมาได้ไปใช้ส่วนตัว พอเรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีการสอบสวนทันที แล้วผลที่ออกมาก็คือ โอ้โห รวดเร็วและเด็ดขาดมาก แต่คำถามคือ ใครแหละที่ต้องรับโทษคำตอบนี้อาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยครับ และนี่คือจุดพีคของเรื่องเลยครับ ไม่ใช่แค่นางสาวจอที่เป็นคนทำผิดแล้วถูกลงโทษนะ แต่กลายเป็นว่าตัวหัวหน้าเองเนี่ยนะครับ ที่โดนคำสั่งปลดออกจากราชการเลย ด้วยข้อหาที่ว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง คือปล่อยให้มีการทุจริตเกิดขึ้นใต้จมูกของตัวเองได้ยังไง แน่นอนครับว่าพอโดนแบบนี้หัวหน้าก็ไม่ยอมสิครับ เขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลย ตัวเองไม่ได้เป็นคนยักยอกเงิน แล้วทำไมต้องโดนปลดออกด้วย เขาเลยเริ่มต้นเส้นทางการต่อสู้ทางกฎหมายครับ ตั้งแต่การยื่นอุทธรณ์ไปจนถึงการฟ้องคดีต่อศาลปกครอง เพื่อสู้ให้ได้ตำแหน่งของตัวเองกลับคืนมา คดีนี้ไปจนถึงศาลปกครองสูงสุดเลยนะครับ แล้วศาลเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ว่าโอเค ใครขโมยเงินจบไม่ใช่ครับศาลมองลึกลงไปกว่านั้นอีก คือเขาถามคำถามที่สำคัญกว่าว่า ในฐานะที่เป็นหัวหน้าเนี่ยได้ทำหน้าที่ของตัวเองดีพอแล้วหรือยัง แล้วอะไรคือสิ่งที่ควรจะทำแต่กลับไม่ได้ทำกันแน่ ก่อนอื่นเลยศาลก็ต้องมาไล่ดูก่อนว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วหน้าที่ของหัวหน้าคนนี้มีอะไรบ้าง จะเห็นว่าบทบาทเขาเยอะมากนะครับ ไม่ใช่แค่หัวหน้าเฉยๆ แต่เป็นทั้งกรรมการเก็บเงิน กรรมการถือกุญแจตู้เซฟ พูดง่ายๆก็คือเขาเป็นคนคุมกลไกสำคัญทั้งหมดเลย ที่จะป้องกันการทุจริตได้ และหลักฐานชิ้นเด็ดเลยนะครับ ก็มาจากคำให้การของลูกน้องเขาเองเลย เธอบอกกับศาลว่าจะแก้ไขตัวเลขบ้าง ปลอมลายมือชื่อบ้าง แต่หัวหน้าไม่เคยรู้ไม่เคยสงสัยเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่า ระบบการตรวจสอบมันต้องหละหลวมขนาดไหน ถึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำๆได้เป็นเวลานาน ไม่ใช่แค่ฝั่งลูกน้องนะครับที่ให้การ ตัวหัวหน้าเองก็ยอมรับกลางศาลเลยว่า เขาแทบไม่เคยตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดเลย ยอมรับว่าแบบตรวจบ้าง ไม่ตรวจบ้าง ไม่เคยดูสมุดบัญชีละเอียด และที่หนักไปกว่านั้นคือ ปล่อยให้ลูกน้องเก็บสมุดบัญชีธนาคารทุกอย่างไว้กับตัวเป็นปีๆ โอ้โห อันนี้มันไม่ใช่แค่การมองข้ามเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ แต่มันคือการปล่อยปละละเลยหน้าที่แบบเต็มๆเลย พอเอาสิ่งที่ต้องทำตามหน้าที่มาวางเทียบกับสิ่งที่ทำจริงนะครับ ภาพมันชัดเจนมาก ด้านหนึ่งคือกฎระเบียบที่รัดกุมที่ต้องทำแต่อีกด้านคือการปล่อยปละละเลยแบบสุดๆ ไอ้ช่องว่างขนาดใหญ่เนี่ยแหละครับ คือจุดที่นำไปสู่คำตัดสินสุดท้ายของศาล ศาลก็เลยสรุปออกมาเลยครับว่า การกระทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ประมาทธรรมดา แต่มันคือความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ยมันหมายถึงการละเลยหน้าที่แบบที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลย เหมือนกับเราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ แล้วก็ปล่อยให้โจรเข้ามาหยิบของไปได้ง่าย ๆ เลย ความเสียหายมันร้ายแรงมากครับ และด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยแหละครับศาลปกครองสูงสุดก็เลยมีคำพิพากษายืนตามคำสั่งเดิม นั่นก็คือการปลดหัวหน้าคนนี้ออกจากราชการ ถือว่าชอบด้วยกฎหมายทุกอย่าง เป็นอันปิดฉากการต่อสู้ที่ยืดเยื้อมานานครับ เรื่องของหัวหน้าคนนี้อาจจะจบไปแล้วนะครับ แต่บทเรียนที่ได้จากคดีนี้เนี่ยยังไม่จบ แล้วเรื่องนี้มันสอนอะไรเราบ้าง โดยเฉพาะกับคนที่ทำงานเป็นหัวหน้าคน มาดูกันครับ นี่คือส่วนที่สำคัญมากๆ บทเรียนข้อแรกเลยแล้วก็สำคัญที่สุด คือคำว่าไว้วางใจเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไม่ต้องตรวจสอบนะครับ ในฐานะหัวหน้าเรามีหน้าที่ต้องคอยดูคอยเช็คงานลูกน้องอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมา คนแรกเลยที่เราต้องรับผิดชอบก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ และสุดท้ายนะครับ นี่คือคำเตือนที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆจากคดีนี้เลย จะอ้างว่ามีภาระงานมากหรือหลงลืม มาเป็นข้ออ้างเพื่อไม่ต้องรับผิดไม่ได้ คือไม่ว่าเราจะงานยุ่งแค่ไหน หรือจะเชื่อใจลูกน้องมากเท่าไหร่ก็ตาม ความรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าก็ยังเป็นของเราอยู่ดีครับ